หลายอย่าง
เช่น
มันหลายอย่างเลย
ทำไมไม่ใส่ชุดแก๊ง
ไม่ได้ใส่เพราะว่า วันนี้เป็นวัน
วันหยุด
ไม่ใช่วันนี้เป็นวันอังคารที่7เพราะว่าวันนี้ฝนตก โอ้ยคุณตำรวจว่าไงครับ
<laughs> ข้าวเหนียวมีอะไร
โอ้ยข้าวเหนียวคิดถึงข้าวเหนียวไม่ได้คุยกันนานแล้วไงเราเจอกันธนาคาร
ข้าวเหนียวคิดถึงเหรอ
ใช่แบบ
เมื่อวานก็เจอกันนะ
เจอเหรอ
หน้าทีซีไง
อ๋อ ฟังเพลงไหมเปิดเพลงฟัง
เนี่ยคืออะไรเนี่ย
นี่ เพลงนี้เพราะ อยากให้มาฟังเพลงไงว่าเพลงเนี้ยมัน
ข้าวเหนียวเป็นไรเนี่ยข้าวเหนียวเป็นไรก่อน
ไม่ได้เป็นไรฟังเพลงกัน เรียกมาฟังเพลงไง อารมณ์ดีก็ฟังเพลง
Lost
พอไหม
in stars, reaching for who
ข้าวเหนียวเป็นไร
อ้าว
we are.
ไม่เพอเหรอ
Lost in Mars,
พอไหมอ่ะ
never going down
เพลงนี้เพอมากเลยนะ
ข้าวเหนียวเป็นไรอ่ะ
ก็
for a while.
ให้ช่วยฟังไงว่าเพลงมันเพอหรือเปล่า
Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up here.
พอไหมเพลงเพอจัด
So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. My baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear.
ก็คือเนี่ยเพลงเนี้ยเพอไหม มีคนอยากให้ฟัง เลยอยากให้มาฟัง
ใคร แล้วนี่ใคร
ไม่รู้เห็นเขายืนเหมือนนานละ
อ๋อเหรอ
Lost
ใครอยากให้ฟัง
for a while,
ก็คือมีคนอยากให้ฟังเพลงเนี้ย
baby, baby, love.
ใครอ่ะ
มันบอกไม่ได้ข้าวเหนียวก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เอาเป็นไรเนี่ย
เฮ้
เป็นไรเนี่ย เนี่ยมีคนอยากให้ฟังเพลงเนี่ย
I've got plans for you up there, oh yeah. So there's one last chance.
Let's get on the rocket ship the let's to the moon
เฮ้ เฮ้
There will be my heart waiting for you, my baby.
อ้าว
And this time around, yeah, I will be waiting for only you.
แล้วพี่ไม่รู้เลยเหรอว่ามีใครอยากให้ฟังเพลงนี้มั่งอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ก็หนุ่มเยอะไงใช่ไหมล่ะ
ไม่มีครับ ไม่รู้แต่จะคิดเองนะ
ใครอ่ะ
ไม่บอก
รู้ด้วยเหรอ ก็คือมีคนอยากให้ฟังอ่ะ
แต่คิดเข้าข้างตัวเอง
อ่ะ เพลงน่ารักมากเลยเนาะ
เนอะ
คนคนฝากมาก็คงเป็นคนที่อบอุ่นมากๆเลยอ่ะ
เฮ้
ไหมเพลงอบอุ่นมากเลย จะอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เลือกเพลงได้ อบอุ่นขนาดเนี้ยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแน่นอนอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่คนที่ฝากมาเขาน่าจะเป็นคนที่อบอุ่นสุดๆไปเลย
ใครอ่ะ
จะบอกได้ไงล่ะบอกไม่ได้
ใช่ต้องใช่แน่แน่
ใช่อะไรอ่ะ
ใช่ต้องใช่แน่แน่
ก็รู้เหรอว่าใครอ่ะ แล้วมีอ่ะถ้าแล้วมีอะไรจะฝากบอกคนที่ให้เพลงมาไหม
เราฝากได้ไงยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
อ๋อก็ฝากคือ
หึ เงียวฝากมั่วฝากตัวเดี๋ยวไปผิดคนอีก
เออ แล้วรู้สึกยังไงกับเพลงเอาแล้วรู้สึกยังไงกับเพลงนี้ครับ
เฮ้เฮ้
รู้สึกแฮ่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 จะได้บอกเขา รู้สึกยังไง
ไม่บอก ให้เขามาถามเอง
ไม่ได้
ได้
โอ้โหใครเขาโพสต์ขายอะไรดูในทวิตสิ นั่นแหละแต่ก็ รู้สึกยังไงเพราะไหมเพลงเนี้ย
อ๋อครับ
เพราะเนาะ
ไป ตีกอล์ฟไหม
พี่ก๊อฟเหรอ
ใช่ ตาละแสน
อุ้ยขอโทษครับ
เอา
ข้าวเหนียวตีไม่เป็นอะดิ
ก็แค่ถือไม้ตีอ่ะ
มันตียากอะ ไม่ใช่คนรวยฟังเพลงเอ้ยตีกอล์ฟแบบนั้นไม่เป็น
<laughs>
อายครับอาย
เฮ้ยอะไรมึงเปิดจีน่าอะไรอ่ะเฮ้ย
อายครับ
เฮ้ย เฮ้ยวิลลี่
อายครับเฮ็ดอิหยังกันครับอายอายเฮ็ดอิหยังกันครับ
โอ๊ย โอ๊ย
ฟังเพลงครับน้องชาย
ไม่ใช่เวอร์ชันนี้สัตว์
ใช่เหรอวะ ไอ้นั่นมันใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอะไม่ใช่ โอ้ย
ไอ้นั่นมันใช่เหรอไอ้หัวชมพูเมื่อกี้
ใช่คือ
ใช่ไหมเนี่ยหัวชมพูอ่ะโอ้ตำรวจเขามาไล่อะไรกันตรงนี้เนี่ย
ใช่ใคร
เพลงนี้ก็พอนะวิลลี่ว่า ก็เนี่ยว่าเพลงนี้ก็เพราะ
อันนี้ใครฝากมา
นะ เขาฝากมา
อะ
คนฝากโอ้โหเพลงโคตรอบอุ่นอะเพลงน่ารักมากเลยคนฝากก็น่าจะน่ารักเหมือนเพลงอะ อุ่นจังเลย อยู่ด้วยแล้วน่าจะมีความสุขไปจนวันตาย
ใคร ฝากมา บอกมาเดี๋ยวนี้
บอกไม่ได้ข้าวเหนียวบอกไม่ได
บอกเดี๋ยว้นี้ บอกเดี๋ยวนี้ คิดถึงเนาะ ใช่ไหม
ทำอะไรกันครับพี่
<laughs>
เอาพี่ทำอะไรนะพี่ อ๋อ
น่ารักอ่ะเพลงน่ารักมากเลย
ต้นไม้คิดว่าเป็นต้นไม้ไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะคิดแค่เป็นต้นไม้ไปต้นไม้ใบหญ้า อย่าไปคิดอะไรเยอะครับ
คนให้ฟังก็น่ารัก คนฟังก็น่ารัก
ข้าวเหนียวให้ฟังเหรอ
เขาฝากมา น่ารักไหมเพลงน่ารักไหม
น่ารัก
อบอุ่นแหละอบอุ่นไหมฟังแล้วอบอุ่นรู้สึกมีความสุข
ใครฝาก
ฮะ
ใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆใช่ไหม
ใครอ่ะบอกรู้เหรอใครอ่ะ บอกมา
ใช่แน่
บอกมา ใครอ่ะ
ๆใช่แน่ๆบี
ใครอ่ะ รู้เหรอ ฮะ
บีฝากมาใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ฟังแล้ว จะไปแล้วนะ
ใครคือบี
บีไง
แล้วบีคือใครอ่ะ ข้าวเหนียวไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ข้าวเหนียวรู้
ใครคือบี แฟนเหรอ
บี
แฟนเหรอ
บี
เอ้ามีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีอะ
บี พอเนาะ เอง
นะ
ฟังอีกรอบเลยเพราะขนาดนี้
เอาอีกเหรอ Missed call
เปิดอีกแล้วไอสัตว์มันเปิดอีกแล้วไอสัตว์มันเปิดอีกแล้ว มันเปิดอีกแล้ว
มันจะเป็น missed call
ดูแววตาก็รู้เธอมีอะไร แต่ฉันคงไม่อ่านใจ เธอได้เหมือนเดิม
ฟังดูฟังดู เขาฝากมา
เป็นแววตาที่ฉันเคยสัมผัส แต่ฉันคงไม่อาจทำให้มันเป็นเหมือนเดิม เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้าย ต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต และเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันต้องเข้าใจ ว่าฉันคงไม่กลับไป เป็นดังเหมือนเดิม มันทำให้เราเรียนรู้ในการเริ่มใหม่ และการที่ต้องเสียใจ ที่ต้องลืมเธอ เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้ายต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต และเสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เล ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้ ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมเธอได้เลย
อืม เอาพี่ทำไมเงียบอ่ะ ได้แต่นึกถึงอดีต
นี่เขาก็ฝากมาเหรอ
อ่ะ
อ่ะ อ่ะข้าวเหนียว
ฮะ
อันนี้เขาก็ฝากมาเหรอ แล้วนี่ใครอ่ะเขาอ๋อ
ใช่เขาฝากมา
มึงว่า ถ้ายังเจอกันอยู่แบบเนี้ย เราเมื่อไหร่จะลืมได้วะ
แล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วย กลับไปเธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่
It's hard to breathe,
แล้ววันนี้เธอทำไมถึงกลับมาหากัน
that's alright.
มาทำให้รู้สึกว่าสำคัญ ให้เราเกิดความสัมพันธ์เพราะฉันเริ่มคิดไกลก็กลับไปหาเขา กว่าจะลืมเธอมันยากรู้ไหม แล้วเธอจะกลับ
It's hard to breathe, but that's alright.
มา ทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ
โทรหาใครหรอ
โปรดเธอ
พี่โทรหาใครอ่ะ
ช่วยกลับไปเธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม Just say goodbye and leave this all behind เรื่องราวดีๆมากมายของเรา If you walk out, please don't turn back around ให้เหลือเพียงความว่างเปล่ากับหยดน้ำตา ความทรงจำที่ฉันเก็บฉันเก็บย้อนกลับมาทำร้ายใจของฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอดโอ้ เธอต้องการแค่สัมพันธ์สัมพันธ์แต่เธอไม่เคยคิดว่าเรานั้นสำคัญสำคัญทำได้เพียงจดจำเพื่อลืมมันไป ทิ้งไว้เพียงในใจ คงต้องเริ่มต้นใหม่ซ้ำซ้ำแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปเธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ย้อนกลับมาทำร้ายใจของฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอดโอ้ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปเธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่
ขอโทษนะ
ทำอะไร
ก็โทรหาบีแล้วเสียงโทรศัพท์มันดัง
คนไหน
เสียงโทรศัพท์คนนี้ดัง
อ้าว
แต่ไม่ใช่
แต่เขายืน
เออทรงผมไม่ใช่
เหมือนอะ เขายืนเหม่อนานแล้วคนเนี้ยเพื่อนเขาโทรมาหรือเปล่า
กูรู้แล้ว
อะไรเขายืนเหม่อแล้วเขาเป็นคนเปิดเพลงเนี่ย
เมื่อคืนมิวบอกกูแล้ว
อ๋อ
มี shutdown เครื่องปะวะ
เห็นไหมมันดังอีกแล้วเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
เห็นไหมเนี่ยมันดังอีกแล้วเนี่ย ดูนะหนึ่งสองสาม เห็นไหม
เห็นไหม ไม่เห็นเลยคิดอย่าคิดไปเอง ไม่เห็นได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยเนี่ย
Hard to breathe, but that's
นี่ไง
ไม่เห็นได้ยินเลยนะ
ใช่ ต้องใช่แน่
แล้วว่าแต่ไปตีกอล์ฟกับใครหรอ
ๆโอตีกับน้องในแก๊ง
น้องในแก๊งนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ยทำไมต้องไปตีกับผู้ชายเนี่ย
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
แล้ววันนี้กินข้าวหรือยัง
ยังไม่กินหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว